สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวเปมิกา หงชัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดรพลตำรวจเอกพิมมาดาสิงห์มอค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาแนะนำวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ลีคิดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสนใจในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ควรเป็นสถานที่ไหนดีคะ
องค์ศรีสุขเนศที่นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่เฟรม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาสักการะองค์ศรีสุขเนศที่นี่นะคะ ก็จะมีร้านอ่าให้เราซื้อของมาบูชานะคะ พี่เฟรมนี่ค่ะ
ใช่
เราซื้อมาแล้วจุดธูปบูชาตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ มี
แล้วตอนที่เราจะขึ้นไปบูชานะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนร้านที่ซื้อจุดเหรอส่วนร้านที่ซื้อดอกไม้ของเรานะคะ จะเป็น Flower Room ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีค่ะ
สนใจก็สามารถมาซื้อเอ่อไปไหว้หรือบูชาได้นะคะอ่าชุดเล็กก็เริ่มต้นที่
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนข้างๆกันนะคะพี่ลีก็จะเป็นคาเฟ่บียอนค่ะ ให้ทุกคนสามารถมานั่งพักชมได้ทำงานได้นะคะ ทุกคนจะเป็นจุดพักผ่อนมีคาเฟ่เครื่องดื่มราคาถูกและอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อยู่ด้านนี้เลยค่ะ
ดูตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พี่เฟรม
ค่ะ
แล้ว Beyond Cafe เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรดีๆสำหรับนักศึกษาวิทยาลัยเราไหมคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Beyond Cafe เพียงแค่นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดร ใส่ชุดนักศึกษามา ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ ทุกคนและเราก็จะมาแนะนำสาขาวิชาการเรียนของเรานะคะ ตึกนี้นะคะจะเป็นตึกอาคารอนุสรณ์เจ็ดสิบแปด ปีค่ะ พี่ลีคะตึกนี้มีสาขาวิชาอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีธุรกิจการบินนะคะ บัญชี ท่องเที่ยว แล้วก็ ไอ ที เนาะพี่เฟรมแล้วก็สาขาของพวกเราเองค่ะ
ใช่ค่ะ
โลจิสติกและ supply chain ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะ จะพาทุกคนไปทัวร์กันค่ะ
ค่ะพี่เฟรมแล้วก็ชั้นสี่เนาะเป็นชั้นสาขาวิชาของเราเองค่ะโลจิสติกและ
ค่ะ
supply chain ไปดูกันไหมคะพี่เฟรมว่ามีอะไรบ้าง
น่าสนใจนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่เฟรมตอนนี้เราอยู่กับใครคะ
กับหัวหน้าวิชาแผนกวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะคะ
ค่ะ
คุณครูอยากจะแนะนำอะไรน้องๆ หนูๆ ที่สนใจอยากเรียนสาขาวิชาแผนกของเราไหมคะ
อ๋อ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะคะ เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส แล้วก็ปริญญาตรีนะคะ ซึ่งในระดับ ปวช ก็หลักสูตร สาม ปีค่ะ ก็ขึ้นต่อในระดับ ปวส เป็นหลักสูตร สอง ปี ซึ่งมีระบบการเรียนเป็นแบบระบบปกตินะคะ แล้วก็ระบบทวิภาคีนะ แล้วก็ confirm ว่าตอนที่เรียนอยู่นะสามารถทำงานไปด้วยได้ แล้วก็ได้เงินเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนระดับปริญญาตรีก็เช่นเดียวกันนะคะ confirm เงินเดือนขณะที่ทำงานอยู่ก็หมื่นกว่าบาท แล้วก็มีสถานประกอบการมา จ่ายค่าเทอมให้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะขอขอบคุณ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณครูหัวหน้าวิชาสาขาโลจิสติกส์นะคะ
โลจิสติกและ supply chain นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะขอจบการนำเสนอวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ